ผมได้แล้ว เจอกับคนเมื่อกี้อะ ไหนวะ นี่ เออผมจะไปเยอะมากเลย แค่เนี้ย godly ได้แล้ว godly เย้ godly ได้แล้วเว้ย เย้ เย้ ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะแต่ รู้สึกเปลืองเพชรมากเลย รู้สึกเปลืองเพชรมากเลยเดี๋ยว 4,000 เพชร mythic แล้วก็นี่ แค่สามตัวเนี้ย นี่นะใช้กี่แบบ legendary mythic แล้วตัวเนี้ย แค่นี้เอง โอ้ยก็จะได้โอ้ย godly ไม่เปิดแล้ว ไม่ต้องเปิดแล้ว ฟาร์มเพชรดีกว่าที่เหลือ เหลือก็คือฟาร์มเพชรเลย godly ได้แล้ว เย้ได้ godly แล้วไปนั่งเล่นกันดีกว่า Let's go. นั่งหาเทตั้งนาน